กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน สาวพิม พาเพลิน สาวลาวคนไกลบ้านพี่น้อง มาเด้อ มากินตำบักหุ่งนำกันอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง มา เมื่อกี้นั่นคลิปมันตัดพี่น้องเอ้ย เอาตอนตำแล้วเลยซะพี่น้อง เอาอันคนใหม่มากดกล้องให้พี่น้อง มันเลยบ่ได้ใจพี่น้องเอ้ย มา มาเด้อ มาตำบักหุ่งเผ็ดๆ ยั่วๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ยั่วๆ พี่น้อง มา กินนำกันพี่น้อง กับสาวพิมพ์พี่น้อง มา มาเด้อ มากินกับสาวพิมพ์กับน้องสาวพิม พาเพลินเด้อ มา มากินเลยบัดนี้เข้ามา มีไข่ เฮาได้อิหยังมานำแน่ เอาถ้วยแจ่วนะที่สิเหี่ยค่ะ มาเด้อ ไข่ เขาเอิ้นไข่นกกระทาเนาะ แต่ก็บ่ฮู้จักไข่หยัง แต่ก็ไข่นกกระทา เอาแนวกินเฮาหลายอยู่มื้อนี้ มา เว้าแล้วก็ได้ เว้าหลายยายห่าง ลุย คลิปตอนจักหน่อยพี่น้อง มือใหม่หัดเฮ็ดหัดทำเนาะ อ่ะ พี่น้อง ข่อยใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยบ่มักอีหลีเด้อ อันส้อมๆ แซมๆ มากินกับปลาหมึกก่อน ซิมเบิ่งคำแรกพี่น้อง คำแรกแหกหมาน คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ บรรยากาศทุ่งนาเฮาเป็นไดพี่น้อง บรรยากาศดีดีเด้อ จับ จับ มากินไหม กินเลย กินเลย ผักสลัด ขออนุญาตพี่น้องเด้อ ใส่มือพี่น้อง มาไข่นกกระทา แล้วกุ้งเด้งๆ แจ่วบ่ดีเนาะพี่น้อง นี่ละบรรยากาศตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮา แต่มะกอกไปบ้านเฮาเลย แซ่บแฮงพี่น้อง คัก อยากแดดพร้อม ลมพัดไปกกซักไปแล้วก็แดด มาพี่น้องแซ่บแฮง
กุ้งเด้งๆ เลย
แซ่บกระดอกกระเดี้ย น้องเพิ่งหัดเข้ากล้องพี่น้อง เพิ่นบ่กล้าเว้าเสียงดัง มาเลยเนาะพี่น้อง คำจังซี่เลย สุดยอด น้องสาวตำให้กินพี่น้อง เอาตกดินจ้ะ แซ่บหลาย ปลาหมึกกินเหี่ย
พายกไปทานแซ่บๆ รักบ่
มีผักซอยฝอยนำ ของแห้งพี่น้อง คักอีหลี
มาคำโตๆ กับกุ้ง
แม่น แมงตำพุงก็มาพี่น้อง มา คำใหญ่ๆ กับสาวพิม พาเพลินพี่น้อง
คำจะสวด
ครับ น้องไปพักผ่อน หั่นเผยให้ เข้ากันคัก ครับ เอากระดาษมาก็ดีได้ล่ะ ขี้มูกออก เผ็ดหลายขี้มูกแตกแล้วพี่น้อง
มาตอกหอย
ได้ของฝากเพื่อนฝากมาแต่ลาว ให้เบิ่งบ่ได้พี่น้อง มันสิผิดแบรนด์เขา มาเอาไข่มาชิมดูล่ะ ไข่นกกระทา บางคนก็นกกระจิบ คำละหน่วย คัก คำละหน่วยพอดีพอดีพี่น้องเอ้ย ทั้งกินทั้งไห้ทั้งเผ็ดพี่น้อง พี่น้องอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวพิม พาเพลินได้เด้อพี่น้อง ติชมได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าห้ามด่า อีหลี
ไข่นกกระทา
ติชมให้ปรับปรุงได้อยู่ ให้สิมาด่ากันบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ คักแฮง
ไข่นกกระทาเนาะ ใส่เป็นหน่วยเลย
กินนะ เบิ่งน้องสาวถ่าเด้อ เอาน้ำมากินก่อน
กุ้งตัวเน้นๆ เนาะ
โอ้ เห็นกระติกน้ำเขาแล้ว เผ็ดแฮงพี่น้อง หาน้ำก่อนเด้อ
มากับกุ้ง
ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
น้ำก้อนแล่นมาพี่
แม่น
ของแท้มาแล้วนะ ดังก๊อดเลย
กินอย่างที่เผ็ดๆนะพี่น้อง มาต่อพี่น้อง
หันยก
อ่ะ
มาเด้อ
ไปหาซอกแนวมาใส่ มา ยับเข้ามาในนี้ละ ให้เพิ่นเห็นหน้าเห็นหนวดเฮานำ มา คำย่อยๆ ตาสวดสวด แซ่บฮะ เผ็ดพี่น้อง หอยแครงมันผูกกาแกะค่ะ
เฮ็ดเล็บมางามมาพี่น้อง บ่กล้าแกะอ่ะ
สาวพิมพ์บ่ปานใดก็หอย สู้บ่ได้เพียงหอย กินปุ๊บเจ็บท้องปั๊บ
กินแบบนี้น้ำจะแซ่บนะ
แมงตำพุงก็มาพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปเนี่ย สองสาวกินตำบักหุ่ง หรือแกงหน่อไม้ คอมเมนต์มาบอกได้ แนวใดที่เฮ็ดกินได้พี่น้อง จะมากินพี่น้องเบิ่ง กดเข้าไปเบิ่งเลย ช่องสาวพิม พาเพลิน สาวลาวคนไกลบ้าน <coughs> โอ้ย กินไปนำ สมัครไปนำเด้อพี่น้อง มันเผ็ด
เผ็ดๆ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งแซ่บ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
แซ่บแฮงหัว กับข้าวหน้าตา มา เฮาดำอีกแก้วนี่ ลาพี่ลาน้องไปพี่น้อง คลิปมันสิยาวเกิน
มาเด้อ มากินน้ำผึ้งกัน
คลิปมันสิยาวเกินไปพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะพี่น้องจ้า บาย กลับขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
น้องค่อยหลง น้องค่อยว่าสวัสดีค่ะ